Gave me 36 hours to bring you in. That was 24 hours ago.
วันนี้จะมา แนะนำวิธีนะ
You fucked the carpet out?
ครับตัดสายของเข็มขัด
You got to the wrong guy. Here's your
Coach นะครับ ของผมเป็นเส้นใหญ่นะครับ เราก็ลอง
And there are platform super
วัดดูก่อนนะอันนี้วัดดูแล้วนะครับ
just like
มัน
got the fiber first time.
ไม่ได้ต้องตัดออกนิดนึงนะครับ ตอนนี้วัดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตรงหัวนะ รุ่นนี้เขาจะมีใช้ได้2ด้านนะครับ ดึงตรงนี้นะครับ แล้วก็ปุ๊บตรงนี้นะครับ ปุ๊บแล้วเราก็แกะตรงนี้นะ แกะปุ๊บ มันก็จะดึงออกมาได้นะครับ นี่ได้นะครับ แล้วก็เมื่อกี้เรากะแล้วนะ แล้วก็ใช้กรรไกรนะครับ ตัดได้เลยนะครับปุ๊บนี่ ตัดเรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็โอเค ใส่กลับไปที่เดิมนะปุ๊บ ปุ๊บดันเข้าไปแล้วก็ตรงนี้ก็ ปั๊บปิดแท็บนี้เห็นไหมครับเวลาเราเปิดเราดึงก่อนนะครับ แล้วก็แงะตรงนี้นะครับปุ๊บมันก็จะเปิดออกมาได้เลย แล้วก็ตัดปุ๊บ เสียบเข้าไปเหมือนเดิมแล้วก็ปิดปุ๊บนี้ หมุนกลับมาโอเคนี่ก็ลองดูนะครับ นี่ได้แล้วนะครับ แบบนี้เลยนะครับนี่เส้นใหม่เลยนะเอามาใช้ นะครับ แบบนี้เลยนะ หรือว่าถ้าเกิดรุ่นนี้จะเป็นรุ่น2หัวนะครับ สามารถ อันนี้เป็นสีดำล้วนนะแล้วเราก็ปุ๊บหมุนดึงก่อนแล้วก็หมุนปุ๊บ สามารถใช้เป็นลายสีได้ โอเคครับ วิธีการก็ไม่ยากนะครับ